สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้มาแล้วค่ะ พี่นี่สิพามาเฮ็ดหมูกรอบ เพราะว่าพี่นี่สิลองเบิงมื้อนี้มื้อแรกทำหมูกรอบในหม้อไร้น้ำมัน พี่น้องคะนี่ หมูกรอบพี่นี่กะ พี่นี่เป็นชิ้นแค่นี้ค่ะว่านไปเมืองเนาะนะแล้วก็พี่นี่กะสิใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือ ใส่เกลือ นี่ นี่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 ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือ แล้วก็หมักไว้พี่นี่ใส่แล้วล่ะ พี่นี่ใส่แน่แล้วล่ะ โอเค เนาะใส่เกลือ เพิ่นว่าใส่เกลือเนาะบัดนี้ พี่นี่บ่อันบ่บ่หั่นเด้มันหั่นยากเนาะพี่นี่บ่หั่นเด้ นี่ พี่นี่ซื้อเป็นชิ้นแบบนี้มา แล้วก็พี่นี่สิต้มอยู่ในหม้อค่ะ นี่ลองเฮ็ดได้นี่มื้อนี้เพราะว่าอยากให้ต้มแต่อันนี่เป็นหน้าตาจั่งซี้ค่ะต้มแล้ว ต้มแล้วเป็นหน้าตาจั่งซี้พี่นี่บ่อ่ำบ่หั่นแต่ว่าพี่นี่สิใส่น้ำส้มเนาะค่ะเนาะใส่น้ำส้มที่หนังเขา เอาน้ำส้มใส่ก่อนเนาะค่ะ พี่นี่ใส่น้ำส้มใส่ก่อนจั่งสิเอาหมูวางลงนี่ แล้วก็เอาหมูวางลง นี่ เป็นแบบนี้ พี่นี่ก็สิก็สิถิ่มไว้สิบห้านาทีเนาะพี่นี่ลองเฮ็ดได้นี่ หมดพอดีน้ำส้มขวดนี้เด้อพี่น้องค่ะ ถิ่มไว้สิบห้านาทีแล้วก็ก่อนสิใส่น้ำส้มกะ จิ้ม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 หนังมันเด้อค่ะ จิ้มให้มันเป็นรูๆเนาะค่ะเนาะมันจั่งสิได้พองสวยๆ สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel
Sawadee krap, je suis Coco, le mari de Prani, pour la chaîne Mia Farang N S P Channel.
นั่น มื้อนี้หมูกรอบค่ะพี่น้อง หมูกรอบมาเด้อมาเด้อมาเด้อลองเบิ่งจ้ะกับน้ำจิ้มพิเศษของพี่นี่เนาะจ้ะน้ำจิ้มของพี่นี่ก็มีพริก มะนาว น้ำปลา แค่นั้นสามอย่างค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวเด้อค่ะ
C'est bon?
หืมต้มข่าไก่ ครั้งแรก
Ouais.
ผมยักกว่า
Mmh, vachement bon.
จ้ะ แฟนพี่นี่ว่า หมูกรอบแซ่บคัก พี่นี่ใส่แต่เกลือเดะจ้ะ เลา อั่น เลามัก อั่น ที่พี่นีเฮ็ดกับข้าวที่ว่าบ่ใส่ผงชูรสบ่ใส่หยังเนาะ เพิ่นว่าแซ่บคัก จิ้มกับน้ำพริกของพี่นีทำอร่อยมากว่าซั้นเพิ่นว่า ครั้งแรกที่พี่นีทำก็อร่อยสุดสุดเลยจ้า นี่ไงที่รัก Ta femme qui fait c'est bon ou pas? จ้ะ แฟนพี่นีว่าน้ำพริกเผ็ดถึงใจเลย เพราะว่างวดนี้พี่นีไปซื้อพริกป่นมา เขา เขา อั่น ตำใหม่ใหม่แหมจ้ะ แล้วก็กลิ่นหอมมาก แล้วก็เผ็ดมาก บางทีบักพริกก็เผ็ดน้อย บางทีบักพริกก็เผ็ดหลายเนาะ พี่นีใส่น้ำพริกปลายช้อนหนึ่งเดะจ้ะ แล้วก็แฟนพี่นีว่าเผ็ดถึงใจเลย เพิ่นมักเผ็ดเผ็ดจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ บ่เคยเฮ็ดหมูกรอบจักเที่ยค่ะพี่น้องคะ นี่ล่ะครั้งแรก อืมกรอบคัก น้องเทเลยหรือโคกัง <laughs> Je mettrai le, du sel.
Ouais, c'est mieux.
อืม <laughs>
Hmm.
อืม
Bravo.
C'est aussi, hein.
Ouais, bien réussi.
อือฮึ ต้มข่าก็อร่อย อยากให้ต้มข่า อั่น น้ำขาวขาวจั่งซี้ อย่าใส่ซีอิ๊วขาวเลยจ้ะ ใส่เกลือ กับผงปรุงรส กับบักนาว ถ้าใส่น้ำมะขามอะ มันจะเป็นสีขุ่นๆจักหน่อย C'est bon, hein?
Celui-là?
Mhm. Non, hein?
Non, c'est bon.
Mm.
C'est du citron.
Oui, citron, c'est déjà, je mets assez, hein, coupé.
Mhm.
อืม ทำครั้งแรกอร่อยมาก ทำกับหม้อไร้น้ำมัน บ่ได้ตาก หมูไม่ได้ตาก พี่นี่เอาผึ่งไว้ ผึ่งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ เพราะว่าพี่นี่ต้องทำงานเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดตามขั้นตอน
Ma femme est une chef.
วันนี้แฟนพี่นีมีความสุข เขาบอกว่าพี่นีเป็นเชฟทำกับข้าวประสั้น <laughs> นะกินแซ่บหลาย บางที่กัน กะติอยู่จ้ะ ส้มตำก็ตำนิดเดียวพอแซ่บพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ วิ่นนี่ต้อมได้ดัง วิ่น วิ่นดุลา
Mmh.
การทำหมูกรอบอั่นอยู่ในหม้อไร้น้ำมันค่ะพี่น้อง เราสิบ่ได้กินน้ำมันเดะ น้ำมันสิตกอยู่ใต้อั่นหม้อค่ะ แล้วก็เราสิกินแบบ อ่าบ่ต้องคิดหยังหลายค่ะ พี่นีก็บ่ค่อยอยากกินเดะเนื้อหมูสามชั้นนี่ แต่ว่าพี่นีอั่น เห็นเพิ่นเฮ็ดใน YouTube เนาะ พี่นีก็อยากลอง โอ้แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องเอามาเฮ็ดเด้อ เฮ็ดกินบ่ เราบ่ต้องคิดว่าเราสิกินน้ำมันหลายนั่นแหมจ้า พี่นีเฮ็ดครั้งแรกก็ ก็ดีอยู่ค่ะ ออกมาดีมากมากเลย เดี๋ยวพี่นีก็สิเฮ็ดก็บ่บ่อยดอกค่ะ เฮ็ดบ่อยหลายมันก็บ่ดีเนาะ มันสิต้องอั่น เฮ็ดให้เราอั่นไขมันสูง อั่น ถึงมันสิออกมันก็ออกบ่เบิดปานใดดอกจ้า จ้า พี่นีใช้เสียงประกอบนำเพราะว่าช่างน่ะเพิ่นเฮ็ดอั่น หลังคาอั่นพี่นีบ่ทันแล้วเนาะค่ะเนาะ เป้งเป้งปังปัง พี่นีก็เลยได้ใช้เสียงประกอบค่ะ ขอโทษหลายหลายเนาะค่ะเนาะ มันบ่เป็นธรรมชาติปานใดเนาะค่ะ การเรียนรู้เฮ็ดกับข้าวใหม่ใหม่พี่น้องสมัยซุมื้อนี้มันง่ายเนาะค่ะเนาะบ่ต้องได้เปิดหนังสือ อั่นเบิ่งใน YouTube อั่น บึดเดียวก็ได้ค่ะ เพราะว่าขั้นตอนมันก็บ่หลายค่ะพี่น้อง
ส้มตำสุดยอดเลย
จ้าพี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำป้อโคกังคือหมูกรอบค่ะ สวัสดีค่ะอ่าฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ